สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราก็จะมารีวิว Cotton Candy Gum นะคะของ Monster High มีสองรสนะคะ ของอันนี้เป็นรสแอปเปิลส่วนอันนี้เป็นรสสตรอเบอรี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาแกะกันเลย Cotton Candy Gum นะคะ เราซื้อมาจากทางอินเทอร์เน็ต หนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่ะ แกะออกมานะคะก็จะมี cotton candy แล้วก็สติกเกอร์ดังรูปนะคะ คือเขาแถมมาให้แล้วแต่ว่าเราจะได้ลายอะไรนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาชิมกันเลยนะคะ
นี่
อันนี้เป็นรสแอปเปิลจริงๆเลยนะคะ
อันนี้จะออกหวานๆเหมือนสตรอเบอรี่เลยค่ะ มีกลิ่นนิดๆนะคะ
พอเคี้ยวไปได้สักพักนะคะ ก็จะเป็นหมากฝรั่งแล้วค่ะ อันนี้นะคะเนื้อปกติสายไหมนะคะ เวลาอมเข้าไปแล้วมันจะละลายใช่ไหมคะ แต่อันนี้อมไปได้สักพักมันจะเป็นเนื้อเป็นก้อนๆมันไม่ละลาย เคี้ยวไปเรื่อยๆมันก็จะเป็นเหมือนหมากฝรั่งนะคะเมื่อเราเคี้ยวไปเรื่อยๆนะคะ มันก็จะเริ่มเหนียว ไม่ควรกลืนเข้าไปนะคะ เด็กเล็กๆไม่ควรรับประทานนะคะ ไม่งั้นมันจะติดคอค่ะ วันนี้เราก็ขอจบการรีวิว Cotton Candy Gum เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรานะคะ นี่กดเลย